สภาพ
เออ ปิงเยอะเกิน อุ๊ยโอ้โห อุ๊ย พังจอพัง อุ๊ยโอ้โหมันเดี๋ยวนี้มันพุ่งใส่อย่างนี้นะ เออจะวูบ จะวูบ เดี๋ยวนี้มันเอเกซีฟ เอาติดเชื้อซะแล้ว เอาละได้เวลาป่วย
ได้เวลาคุย
จะโรคหัวใจอีกแน่เลย ทรงอะ ทรงช็อกตลอด ตีซอมบี้สองสามตัว ใจมันส่อเหยาะแยะ ไหนๆก็เป็นโรคหัวใจแล้ววิ่งใส่แม่ง นี่ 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 นี่ไง นี่ไง เฮ้ยปืน ปืนกะโหลก โอ้เมืองใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่
เราอยากไปหาคนนี้อ่ะ
มีเมืองอะไรก็ไม่รู้
มันอยู่บนเขาสูงเลยเหรอ
ใช่ อยู่น่าจะอยู่กลางแผ่นดินเลย Badly damage แต่ว่าคนมันก็ต้องกินนะนะ เจอกระเป๋ายาฮูซ่อมก่อน ใส่ไปเลย วับ เย่ ลูกซอง ภาพดี โอเค เจอคนก็ไม่กลัว
เอ็น บี ซี Pen เอ็น บี ซี Pen เปลี่ยนเลยละกัน มีเสียงคนสู้ซอมบี้ น่าจะเป็นชายเพราะเมื่อกี้ที่เราเจอ
คนนี้ลองดูถ้ามันเลือดไหลตรงนี้วิ่งเข้าไปจ้วงมันเลย
<laughs> โอ้ยแต่เขาคุยดีกับเราอะ สวัสดี friendly หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เจอยา เก็บไว้เผื่อไปเจอคนนี้เราจะได้ให้คนนี้กินยา โรงพยาบาลนี้มันมี แบนเดจจ้า โอ้ อ๋อ มันยิงเรา
เราบอกแล้ว
<laughs> เราตุย
อย่าไปใจดีกับใคร
ฆ่าเราพอดี
ไม่หลาบไม่จำ
<laughs> I'm dead ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งมาวะ ถ้าเราได้ยินเสียงมันวิ่งมานะ เราก็จะเอะใจอะแต่เราคิดว่ามันไปไกลแล้ว
เห็นไหมมันพูดดีเพราะว่าคนนี้ไปเห็นมันก่อน มันก็ตกใจเหมือนกันแต่คราวนี้พอมันเห็นคนนี้ก่อนมันก็ยิงเลย
เรามีสองปืนที่อยู่บนหลังแต่เราไม่มีกระสุนสักนัดหนึ่ง
แต่มันไม่รู้ไง
อะไรไม่รู้
มันไม่รู้เรื่องนั้นนะ มันก็เลยตอนแรกมันก็เลยไม่ยิง
เราอยากไปเจอกับคนนี้แล้วอ่ะ คนนี้จะได้ช่วยเราเพราะเราบ้อง
เออเป็นอะไรวะเนี่ย จอสั่นแล้วก็เอืออาเอืออาแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะหาย มันมีแต่แรงขึ้นเรื่อยๆโคตรปัญญาอ่อนเลยอะไรมันจะจิตใจอ่อนไหวขนาดนั้น เออ เจอซอมบี้สามตัวเองอะ
อ่อนไหวเกิน
เผลอๆตายเนี่ย แต่ว่าเราตายแน่เลยน่าจะเป็นโรคหัวใจตาย อุ๊ย เจอบ้านคน เริ่มมีกลิ่นแปลกๆ ตรงนี้มีร่องรอยอารยธรรม มันอาจจะยังอยู่แถวนี้
ฉันมาทำอะไร
ก็นี้ลองค้นหาข้อมูลให้เราหน่อย Heart Attack Disease
In the event of a heart attack using a defibrillation will stop the illness completely. ตามหาเครื่องนี้
มันเครื่องปั๊มหัวใจไม่ใช่เหรอนะ
ใช่อะ
โอ๊ย เอ้า
ใครอ่ะ
คนมา โอเค ไม่เป็นไร กูก็จะตายอยู่แล้ว ช่างมัน
<laughs> ใครอ่ะ ได้ยินเสียงมันวิ่งปะ
ได้ยินตอนแรกนึกว่าซอมบี้
จบข่าว
กำลัง กำลังซ่อมไอ้นี่อยู่ ซ่อมของในตัวอยู่ ว่าแล้วบ้านหลังนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ แต่คือ
เจ้าของบ้านที่คนนี้เจอซากหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ น่าจะใช่